สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆคนไหนอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นผมขอแนะนำ Doggypm เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาทหรือเดือนละ หกสิบเก้า บาทก็ดูได้เพลินๆแบบไม่เสียอารมณ์และพิเศษสุดๆจ่ายเพียง สองร้อยหกสิบเก้า บาทก็ได้ ยูทูบพรีเมี่ยม ตลอดชีพกันเลยทีเดียวโปรโมชั่นนี้ไม่มีเยอะเด้อแค่เพียง สิบ ท่านต่อวันเท่านั้น หรือหากเพื่อนๆต้องการหา เอ ไอ ช่วยคิดงานทางร้านเองเนี่ยก็มี ChatGPT เอ ไอ อัจฉริยะที่จะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยง่ายยิ่งขึ้น มาพร้อมคู่มือการใช้งานและมีแอดมินคอยดูแลให้คำแนะนำหลังบ้าน นอกจากนั้นก็ยังมีบริการ Netflix Disney Plus iQIYI และอีกกว่า หกสิบ แอปพร้อมให้บริการถ้าสนใจก็แอดไลน์ at doggypm หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย และก็อย่าลืมบอกทางร้านด้วยว่าช่อง NZK Army แนะนำมาด้วยนะ ทางร้านจะให้บริการดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนจนถึงตอนนี้นะครับ สถานการณ์ชายแดนไทยเขมรเนี่ยก็ยังร้อนระอุ อยู่เช่นเดิมนะครับ แม้ผมจะเงียบไปสามวันจากอาการคันคอนะครับคือพากย์เสียงลำบากมากเลย เออหยุดดีกว่านะฮะ <laughs> แต่ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังไม่คลี่คลายยังไม่จบเสียทีนะฮะ โอ้คงจะยากพอสมควรนะฮะ โดยฮุนเซนนะครับ โอ้โห แม่งทำตัวอย่างกับแบบ เป็นเจ้าของประเทศไทยนะฮะ เออ แม่งสั่งไทยนู่นนี่นั่นนะฮะ ต้องทำอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้ ห้ามทำอย่างนั้น ห้ามอย่างนี้ หรือว่า คือไม่เห็นหัวประเทศไทยอ่ะ <laughs> เอาง่ายๆคือไม่เห็นหัวเลยอ่ะ น่าหมั่นไส้มากครับผม ล่าสุดนะฮะก็แต่งเรื่องมโนว่าไทยได้ยอมรับแผนที่ หนึ่งต่อสองแสนของมันไปแล้วนะฮะ เออ ทั้งที่ ในเรื่องที่เขาคุยกันเนี่ย แม่งไม่ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แต่แต่โพสต์อะโพสต์ของตัวเองว่าเฮ้ยเนี่ยไทยได้ยอมรับแล้วนะว่าจะยอมรับเอ่อแผนที่หนึ่งต่อสองแสนอะไรประมาณนั้น ไทยไปยอมรับมึงไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว อย่าไปคุยกับคนประเทศนี้ไอ้เหี้ยคุยไปก็เสียเวลา นะ ควรใช้มาตรการปิดพรมแดนตัดเน็ตตัดไฟไม่ส่งน้ำมัน ผมบอกเลยครับแค่นี้เราก็ชนะแล้ว <laughs> มันอยู่ไม่ได้หรอกไอ้ประเทศนี้บอกว่าจะแบนสินค้าไทย ล่าสุด ขอให้ไทยเปิดเอ่อพรมแดน อย่าไปเปิดให้แม่งไอ้เหี้ยมันไส้ปิดไว้นั่นแหละ <coughs> พูดไปงั้นแหละเดี๋ยวแม่งก็เปิดเหมือนเดิมกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเปิดทำไมก็ไม่ ไอ้รัฐบาลนี่ก็ขอเจรจาอย่างเดียวจะไปเจรจาทำไม เจเจรจาไปก็ไร้ประโยชน์ครับผมไอ้ประเทศเนี้ย เมื่อเราไปเจรจาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเสียผลประโยชน์เมื่อนั้นนะครับผม ทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไร แทนที่เจรจาจะได้วินวินทั้งคู่แต่นี่ไปเจรจากับมันทีไรแล้วก็เสียผลประโยชน์ตลอดไอ้ประเทศชาติหมาเนี่ยอย่าไปคุยกับแม่งดีกว่านะ แต่ก็ด้วยสถานการณ์เรื่องดินแดนที่มีความขัดแย้งกันอย่างดุเดือดในขณะนี้นะครับทำให้พวกเราคนเขมร ไม่รู้ว่าทำด้วยความตั้งใจหรือโดนจ้างมาผมก็ไม่แน่ใจในเรื่องนี้นะครับแต่มันชอบที่จะทำแบบคลิปออกมาปั่นกระแสเว้ย ในเรื่องต่างๆเรื่องนั่นเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องแบ่งแยกไทยกับเพื่อนบ้านอย่างลาวกับพม่า นะครับผมให้มีการทะเลาะกันมากขึ้นนะเออพยายามใช้คลิปต่างๆสร้างความไม่ไว้วางใจกันระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน แบบทำเป็นขบวนการเลยอย่างมืออาชีพเรื่องนี้เขาเก่งอยู่แล้วนะ เออธรรมดาแล้วเขาเขาฝึกด้านนี้มานานแล้วนะครับ ก็ไม่แปลกใจที่ได้รับฉายาว่าแคมโบเดียนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจในเรื่องนี้เรารู้กันดีทั่วโลกก็รู้กันดีนะไอ้เรื่องยุยงหลอกลวง ตลบหลังเนี่ยโอ้เขมรเก่งมากเขมรบอกว่าเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอนะ นายสั่งมายังไงนี่จัดแบบคมๆไปเลยนะ แต่ก็นี่แหละผมเองก็เข้าไปส่องคอมเมนต์ <laughs> ในคลิปที่มันทำมาเนี่ยผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ ไอ้เพื่อนแล้วไอ้เพื่อนบ้านของเราอย่างพม่าและลาวเนี่ยเขาจะคิดเห็นเช่นไรกันบ้างเออกับความพยายามของเขมรที่จะผนึกกำลังพม่าลาวและเขมรในการต่อต้านไทยแบบว่ามีการแบนสินค้าไทยเลิกคบกับคนไทยเลิกใช้นู่นนี่นั่น เลิกไปทำงานในประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะครับผมเอาละครับเราลองไปฟังความคิดเห็นกันดีกว่าครับผมว่าพวกเขาจะคิดเห็นกันยังไงบ้างไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับผม ขอโทษด้วยนะเขมรฉันไม่เข้าใจภาษาของคุณแต่ฉันก็เป็นคนลาวซึ่งเข้าใจทุกคำในภาษาไทยและฉันก็ชอบประเทศไทยมาก ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับผม แม้จะเกลียดเขาแต่ก็ยังมาหาแดกที่บ้านเขา คลิปนี้ดูเหมือนว่าเขมรเนี่ยตั้งใจปั่นกระแสมากกว่าเพื่อให้เราเกิดการทะเลาะกับพม่าและลาวด้วยกันเอง แต่ที่คอมเมนต์ต่อไปครับ อย่าดึงพม่าไปเกี่ยวข้องเลยนะครับ เราไม่เกี่ยวข้องกับฝ่ายไหนทั้งนั้น เราลองไปฟังคอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ ไม่ว่าจะใครพูดอะไรยังไงก็ตามปัจจุบันที่ประเทศไทยรับเราไว้ให้สิทธิ์อยู่อาศัยและทำงานเราก็ควรจะรู้สึกขอบคุณอย่างใจจริง เม้นต่อมากันครับผมลองฟังกันดูครับ แล้วแต่เลยนะแต่ขอให้ช่วยเอาพลเมืองของประเทศคุณเนี่ยออกไปจากไทยและหยุดข้ามมารักษาที่โรงพยาบาลไทย ด้วย เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่แล้วก็งบประมาณของประเทศไทยมาก พวกที่เนรคุณไทยช่วยเหลือแล้วก็ไม่เคยจำสักที ไปลองฟังคอมเมนต์ต่อไปกันดูนะครับ ลองฟังกันดูครับ ทำคลิปเอง คิดเองเออเองว่าคนลาวกับพม่าเนี่ยจะเล่นกับตัวเองแบบนี้ นี่แหละที่เขาเรียกว่าหาพวก เพราะกลัวว่าไม่มีใครอยากคบด้วย คนลาวที่มาทำงานในไทยไม่เคยสร้างปัญหา พม่าเองก็ไม่เคยมาเคมอะไร มีแค่ก้อนขี้ตรงกลางก้อนเดียวแหละ ที่มีปัญหา อย่าสำคัญตัวเองนักเลยนะ ความคิดเห็นท่านมากันครับผม ลองฟังกันครับ ถ้างานไม่ราบรื่นก็ไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณที่ให้ที่พักพิงและโอกาสที่ได้อยู่ที่นี่ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ ขอร้องเธออย่าดึงเราไปเกี่ยวข้องหรือหาพวกเลย ทุกวันนี้ฉันสำนึกในบุญคุณแผ่นดินไทยเสมอ เพราะแผ่นดินนี้ทำให้ฉันลืมตาอ้าปากได้ มีงานทำ มีเงินส่งให้แม่ให้ลูก พ่อแม่ฉันไม่เคยสอนให้ลืมบุญคุณคน และแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่ ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารไทยทุกนายนะคะ และขอบคุณแผ่นดินไทยจากใจจริง ไปลองฟังคอมเมนต์ต่อไปกันครับ ผมไม่เคยลืมบุญคุณของประเทศไทย รักทุกคนครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรครับผม ลองฟังกันครับ ไม่มีใครชอบพวกคุณหรอก มึงคนเดียวหรือเปล่า อย่าคิดแทนคนอื่นเขา มโนยฮา ความคิดเห็นต่อไปกันครับผม ไม่ว่าอย่างไร รัฐบาลไทยก็มีใจเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์มากกว่าประเทศของตัวเองในหลายๆด้าน ถึงได้ให้ที่พักพิงกับเราอย่างดีแบบนี้ ขอบคุณมาก จริงๆแล้วในประเทศของเราตอนนี้เนี่ย สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเนาะ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกัน เขมรกำลังสร้างความเข้าใจผิด และทำให้คนไทยมองพวกเราชาวพม่าในแง่ลบเกินจริง ไปที่คอมเมนต์ต่อไป เอาจริงๆแล้วประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยถูกกับไทยนั้นมีแค่สามประเทศเท่านั้นคือกัมพูชา พม่า และมาเลเซีย ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ พวกเขาพยายามทำให้คนเข้าใจว่าลาว กัมพูชา และพม่ากำลังต่อต้านไทย แต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราต้องสนใจ เพราะพวกเขาทั้งหมดก็พยายามเข้ามาทำงานและอยู่ในไทยอยู่ดี ความคิดเห็นต่อไปกัน ทุกคนควรรักและเอ็นดูซึ่งกันและกัน เพื่อนบ้านก็ต้องช่วยเหลือและรวมใจให้เหนียวแน่นด้วยกัน กูก็พยายามช่วยแล้วไง ผลสุดท้ายแม่งก็แว้งกัดอยู่ดี เฮ้ย โดยเฉพาะเขมร อย่าใจดีกับคนประเทศนี้ ผมแนะนำครับ ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผม ลองฟังกันดูครับ ขอบคุณประเทศไทยมากๆ สำหรับการให้สิทธิ์อยู่อาศัยและทำงานด้วยนะครับ ผมไม่ลืมบุญคุณ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่า อย่าปากแข็งไปเลย ความจริงแล้วทั้งสามประเทศนี้ต้องพึ่งพาประเทศไทยในทุกทางเลยนะ อิจฉาและเกลียดไทย แต่ก็ยังใช้ของไทย ทำงานในไทย รักษาพยาบาลในไทย เรียนในไทย ดูสื่อไทย อยู่ดี ไปที่คอมเมนต์ต่อมากันครับ ทั้งสามประเทศนี้ยากจนมาก และแค่แค่ริษยาไทยเท่านั้นเอง ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่า ช่วยเอาคนขอทานกลับไปกัมพูชาที่ มันน่าเบื่อมากเลย ความคิดเห็นถัดมากันครับผม กัมพูชานี่แหละปัญหาหลักเลย ส่วนลาวกับพม่าเป็นเพื่อนที่สงบเสงี่ยมและน่ารัก ความคิดเห็นถัดไปกันนะครับ คนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่ทำงานให้เต็มที่ รับเงินให้ถูกต้องก็พอแล้วครับ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาริษยาพวกเรานะ ทำไมเราต้องมาคอยสนใจพวกเขา ในเมื่อพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรา ขอโทษจริงๆสำหรับคนที่เป็นมิตร ไม่ใช่ศัตรูกับเรานะ ความคิดเห็นถัดมากันครับผม โพสต์นี้เนี่ยโง่มาก แค่อยากสร้างดราม่าระหว่างประเทศเท่านั้นเอง ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ ผมคนพม่า ขอร้องอย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวไปสะท้อนเป็นทัศนคติของชาติ ขอให้เรามุ่งเน้นไปที่ความสงบและความร่วมมือกัน เพื่อให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ความคิดเห็นถัดไปกันนะครับ ผมเป็นคนพม่า ขอร้องอย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวไปเปลี่ยนทัศนคติของชาติ ขอให้เรารักษาความสงบสุขระหว่างกัน และอย่าลืมว่าเราทุกคนเนี่ยคือคนเอเชียด้วยกันนะครับ เม้นต่อมากันครับผม อิจฉาไทยแหละ ประเทศตัวเองยังด้อยพัฒนาอยู่ ทำแบบนี้กันทั้งสามประเทศที่ประชากรแทบไม่มีจะกิน แต่มารวมตัวพึ่งพาไทยกันอยู่แค่นั้นเอง แล้วทำไมเราต้องไปรู้สึกอยากคุยกับพวกเขาด้วยล่ะ ไอ้คอมเมนต์นี้ของคนไทยเนี่ยก็ใจเย็นใจเย็นหน่อยนะ เออ คอมเมนต์มันปั่นอยากให้ไทยกับไอ้พม่ากับลาวทะเลาะกันนะ มึงก็อย่าไปเล่นตามน้ำมาดิ เฮ้ย มองหน่อย คนทำแม่งไม่ได้เกี่ยวกับพม่าและลาวเลย มันแค่อยากปลุกปั่นแค่นั้นเอง ความคิดเห็นถัดมากันนะครับ ลองฟังกันดูครับ นี่แหละทัศนคติของคนไทยทั่วไป คิดว่าตัวเองเหนือกว่าประเทศเอเชียอื่นๆ หลายประเทศเลย ส่วนคอมเมนต์นี้นะ ผมก็บอกตามตรงก็ ก็อาจจะมีความคิดอยู่บ้างนะ แต่ตอนเด็กนี่ผมคิดหนักเลยล่ะ <laughs> แต่พอโตขึ้นเราก็เข้าใจว่า เออ เราก็ไม่ได้ประเทศที่ดีเลิศประเสริฐศรีมณีเจ็ดแสง แต่ถ้าให้เทียบประเทศอย่างเขมร ก็กูดีทุกอย่างกว่ามึงแน่นอนนะ <laughs> ความคิดเห็นถัดมากันนะครับ ลองฟังกันดูครับ ก็ถูกแล้วครับ เขาเป็นแรงงานรับจ้าง พวกเขาก็ต้องเกรงใจที่จะเดินกับนายจ้างเป็นธรรมดา ความคิดเห็นถัดไปกันครับผม จองหองพองขนก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่ต้องรู้จักดูศักยภาพตัวเองบ้าง อิจฉาจนเกินเหตุไปแล้ว แถมยังมาอยู่ไทย อย่าลืมจ่ายภาษีถูกต้องด้วยล่ะ ที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ฉันไม่อยากคุยกับเธอเลย แต่ฉันต้องทำงานที่บ้านของเธอ ที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่า ผมเป็นคนลาว ไม่เคยเกลียดใครเลย ตั้งใจมาอยู่เมืองไทย แล้วก็เจอแต่คนดีๆ ที่น่ารัก แล้วก็คอยเอ็นดูผมเสมอ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ เป็นคอมเมนต์ของเขมรครับผม ใครๆก็อยากมีเพื่อนนะ แต่ถ้าเพื่อนเป็นงูเห่าหรือจระเข้ ยังไงก็ตีมันไว้ก่อนจะดีกว่า มันด่าเราว่าเป็นงูเห่าจระเข้ นั่นกูมองมึงเป็นตัวเหี้ยก็ไม่แปลกแล้วล่ะ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ พม่า ไทย ลาว และกัมพูชา มีวัฒนธรรมศาสนาและสิ่งอื่นๆที่คล้ายคลึงกัน เราควรรวมกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โปรดหยุดการพูดเกลียดชังและกันเถอะครับ จากใจคนพม่า ความคิดเห็นถัดไปกันครับ อย่าทำตัวแบ่งแยกและเหยียดหยามกันเลยนะครับ มาคิดกันว่าเราทุกคนล้วนเป็นมนุษย์เหมือนกัน และช่วยกันส่งเสริมความสงบสุขและความรักให้กันและกัน ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ พวกเขาเหมือนแก้วที่แตกจนเป็นเศษชิ้นเล็กๆ และตอนนี้คนพม่าส่วนใหญ่ก็กำลังเจ็บปวดแบบนี้พอแล้ว อย่าเข้ามาใกล้เราเลย พวกเราเบื่อที่จะได้รับความเจ็บปวดอีกแล้ว และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันเลย ผมไม่สนใจเรื่องชาติพันธุ์หรอกนะ แต่ให้ความสำคัญกับบุคลิกและนิสัยของคนมากกว่าในการเป็นเพื่อนกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับคอมเมนต์เหล่านี้นะ เออ โดยสรุปก็ทางฝั่งพม่าเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย กูเนี่ยอยู่ของกูดีๆ อย่าเอากูไปยุ่งด้วย เออ กูไม่อยู่ฝ่ายไหนทั้งนั้นแหละ กูอยู่ของกูแบบนี้แหละ เออ ประเทศกูก็อยู่ลำบากแล้ว กูต้องมาอาศัยเขาอยู่ กูก็ต้องทำตัวดีๆ อย่าเอากูไปยุ่งด้วย <coughs> ส่วนในเรื่องอดีตที่แม่งมาเรียกร้อง เจ็ด <laughs> ร้อย บาท อันนั้นผมว่ามันเป็นความพยายามของรัฐบาลพม่าที่อยากให้คนพม่ากลับไปช่วยมากกว่าไอ้ตอนนั้นน่ะ เพราะว่าคนพม่าเขาของแท้เขาไม่อยากกลับไปหรอก ที่จริงก็ไม่ใช่คนพม่าหรอก มันมีมอญ มีไทยใหญ่ พวกนี้เขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นพม่านะ เออ เนี่ยด้วยเหตุผลนี้แหละที่มันเปลี่ยนชื่อประเทศจากพม่าเป็นเมียนมาแทน เออ แต่กูจะเรียกมึงพม่า เข้าใจดี แล้วคนอื่นเขาก็เข้าใจด้วย ก็เหมือนกูเรียกกัมพูชาเรียกแม่งเขมรนั่นแหละ <laughs> ส่วนลาวนี่ก็ ค่อนข้างพูดคุยกันง่ายนะครับเขาก็ เฮ้ยไม่พวกนี้เลยคุณเหมือนเขมรน่ะเออเขาก็เฮ้ยเรื่องนี้มันไทยเขมรคุยกันเองนะกูก็ไม่เกี่ยวเหมือนกัน นะอาจจะมีคนลาวบางคนที่คอมเมนต์คอมเมนต์แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ไทยเลือกฝั่งเขาก็เลือกไทยมากกว่าที่จะไปยุ่งกับเขมรอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยหรืออยากทำให้คลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับผมคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ